けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ อย่าลืมทำกิจกรรมอันนี้นะฮะ ตีโบลอสนะ รับของกันไปนะฮะ วันนี้เนี่ย ผมจะมาซื้อเจ้านี่เลยฮะ คอสตูมฮะ สาวน้อยบาร์บี้ วางใจช็อป อืม ทำไมชื่อมันแปลกๆ แต่ คอสตูมทัตสึมากิมาเรียบร้อยแล้วฮะ มาในรูปแบบของ อ่า ที่มันขายราคาเต็มแล้วได้เพชรคืนนะ ห้าร้อยยี่สิบแปด ตั๋ว คอสตูม แล้วก็ได้รับคืน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชร ผมก็ยังจัดตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะ อ่า แล้ววันต่อไปมันก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะฮะ แต่ว่าผมจะจัดตั้งแต่วันแรก โดยผมจะซื้อด้วยตั๋วทั้งหมดที่ผมดองไว้ คือผมมี ตอนนี้มีเท่าไหร่ นี่ น้องทัศน์ น้องทัศน์ นี่กล่องก็มาแล้วนะ ตอนนี้ตั๋วผมมี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ ก็ต้องทำการซื้ออีก สามร้อยสี่สิบสาม ตั๋วนะ ไป ไปจังหวะแรก เก้าสิบเก้า อ่า ผมก็เตรียมแบงค์มาพอดีนะฮะ ไปอีกครับ เก้าสิบเก้า ครับ ไปครับ เก้าสิบเก้า เหลืออีก สี่สิบหก นะ อ่ะ สี่สิบหก ป้าบเข้าให้ ตอนนี้มี ห้าสองแปด ฮะ ห้าสองแปด ไป ซื้อกัน นี่ฮะ ห้าสองแปด ฮะ อ่าฮ่า ไม่ต้องเติมนะฮะ <laughs> มีแบงค์พอด้วย จังหวะนี้ ไปครับ กดซื้อฮะ ห้าสองแปด ฟึ่ง โอ้โห มาแล้วฮะ ทัตสึมากิเสื้อผ้าสาวน้อยเบบี้นะฮะ คอส คอสตูม สไตล์เชื้อชาติที่มีความงดงามนะฮะ แหม น่ารักจริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปใส่กันนี่ฮะ รับ ปึ๊บ มาได้เศษทัตสึมากิแล้วก็หีบอีกยี่สิบนะฮะ หีบอัลบั้มยี่สิบมาเปิดขึ้นมา อ่ะ มันก็จะสุ่มนะฮะ โอ้ ได้แค่สามเหรอ โอเค ได้แค่สอง ได้แค่สอง ได้แค่สองสี่สามอะไรล่ะ โอ้ ได้แค่สองอัลบั้มนะฮะ บาร์บี้หนึ่งบาร์บี้สองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับอันที่หนึ่งนี้กันนะ ปึ๊บ อันที่สองปึ๊บ โอเค อืม ผมอยากได้สามใบเพื่อจะเอา figure นะ อ่า อยากได้ figure ซะหน่อย เดี๋ยวต้องไปจัดอันนี้สักนิดนึง อ่ะ อันนี้นะ จัดอันนี้ เมื่อกี้ได้คืนมา สามพัน เพชรใช่ไหม เราจัดสัก หนึ่งพัน เพชรก่อน ปึ๊บ ได้ไหม ผมไม่ได้นะ มา อีก หนึ่งพัน เพชร เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ เดี๋ยวนะ ผมได้คืนมาแล้วจริงป่ะเนี่ย หลังจากจบกิจกรรมถึงจะได้เพชรคืน อ๋อ มันยังไม่ได้เพชรคืนตอนนี้ อี เดี๋ยว <laughs> โอเค ยังไม่ได้เพชรคืนตอนนี้เหรอ เพชรคืนหลังจบกิจกรรมนะ เอ้า โถ่เอ้ย นึกว่าได้เพชรเลย แย่จริง อ่า งั้นขออีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ แย่จัดปะ ไปใส่ชุดกันก่อน
強くなった。もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ไอ้นี่ฮะ ทัตสึมากิของผมอ่า คอสตูมมีระยิบระยับแล้วฮะ มาแล้วครับ ใส่ครับ อ่า เพิ่มพลังมา หมื่นสามพัน นะ นี่ดูรูปใหญ่ อ๋อ สวยงาม อลังการงานสร้าง อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะฮะ อันนี้ทีมผมก็มีคอสตูมเรียบร้อยฮะ โอ้โห ฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว ไปฮะ เราจะไปไต่อันดับลานประลองกันนะฮะ เมื่อวานนี้มีคนมาตีผมนะฮะ นี่ฮะ เขามาตีช่วงศึกดวลปีศาจนะฮะ ซึ่งของผมโอนของไปให้ปีศาจอยู่แล้วเขามาตีจังหวะนั้นนะฮะ แล้วก็ที่เห็น เอ็กซ์ อาร์ พี ที่มาตีผมเนี่ยคือเสี่ยวนะฮะ นี่ฮะ เสี่ยวเขาเปลี่ยนเจ้าของมั้งฮะ เขาเปลี่ยนชื่อด้วย เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี มาลองเทสกับผมดู อ่ะ เดี๋ยวผมไปตี เฮ้ย พี่เฟิร์สก็จัดแล้วเหรอ โอ้โห ไลฟ์จริงๆฮะ อ่ะ จังหวะนี้ <laughs> ผมขอท้าดวลพี่เฟิร์สแล้วกันนะ เออ มา โอ้โห ทัดคู่ฮะ ทัดเปิดคู่ฮะ มาฮะ จังหวะนี้ หน้ากากหวานผมเร็วกว่านะฮะ เปิดไปฮะ บทเพลงบันดาลใจฮะ ฟึบ ตบ ตบ ตึบ แล้วก็ทัศมากิผมมาแล้วฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้า คอสตูม สาวน้อยเบบี้ โอ้โห ระเบิดไปฮะ ยุงไล่โจมตี บึบ มาครับ ระเบิดปืนจากกลจีนอสใส่สูตรกัก บึ้ม อ่า แล้วก็ยุงไล่โจมตีไปฮะ มาครับ รับแรงกระแทกหน้ากากหวานเขาฮะ บทเพลงบันดาลใจมาฮะ บับ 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 ปึ๊บมาครับรับแรงกระแทกจีน้อยเขาฮะระเบิดปืนจักรกล บึ้มไปที่สิบเก้าล้านนะฮะโอเคทีมผมยืนได้นะฮะแฟดสวนไป มาครับโจมตีคลื่นแสงครับ วึบไปที่สี่ล้านนะฮะยุงไล่โจมตีทัตสึมากิติดไม่ย่อท้อนะฮะ โอเคฮะรับ แรงกระแทกของเลื่อนหินทำลายฟ้าสาวน้อยเบบี้บึ้มไปที่เก้า ล้านสี่แสนนะฮะ โดนแฟดสวนหายไปฮะ แฟดทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งพี่เฟิร์ส แล้วแฟดก็สวนไปอีกฮะ มาฟินิกแมนโดน สถานะฟอนลงไปนอนนะแล้วก็คิวบิกพันทลายมาจังหวะนี้ โอเคทีมผมยืนได้นะฮะ มาครับเริ่ม turn ที่สองฮะ โอ้โห บทเพลงบันดาลใจมาฮะเกือบตายนะฮะสถานะฟอสของพี่เฟิร์ส ตบไปฮะอ่าฮิวฮิวมาปุ๊บ มาครับเลื่อนหินทำลายฟ้าสาวน้อยเบบี้ ปุ๊บ ที่สามล้านแปดนะฮะ ไม่มียุงไล่โจมตีแล้วนะโอเคระเบิดปืนจักรกลไปครับบึ้ม หกล้านเจ็ดนะฮะปุ๊บติดไม่ดับ น่า แฟดไม่มีลูกไฟใช้นะฮะ แฟดยังรับตีน หมาพ่อบ้านแมนไหวอยู่โอเคมารับแรงกระแทกจีนอนฮะ ระเบิดปืนจักรกล บึ้มไปที่ เก้าล้านเจ็ด มาครับฟินิกแมนกับ เกียโรก็ลงไปนอนนะฮะ แฟดทะลวงมาครับปึ๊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 บ turn ที่สามครับปึ๊บ โอเคทัดผมยืนได้นะ โอ้ยแต่ว่า ทัดผมไม่มี speed เลยฮะระเบิดปืนจักรกลรับแรงกระแทกบึ้ม โอเคโหทัดยังยืนได้อีก โอ้ยแต่ว่าฟินิกแมน <laughs> ฟินิกแมนยังเร็วกว่าทัดผมนะโอเคอันนี้น่าจะรับมอบไป ไม่เหลือฮะ จังหวะนี้ต้องยอมสาวน้อยเบบี้เขาจริงๆฮะ มาครับ ไปครับขอทวง อันดับคืนหน่อยฮะอันดับที่เก้า มาครับจังหวะนี้ speed ของหน้ากากหวานผมมาแล้วครับ ปึ๊บบทเพลงบันดาลใจไปฮะจังหวะนี้ บับบับ มาครับ boost speed ให้ทัตสึมากิของผมได้เปิดคนที่สองนะฮะเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับแปดล้านเก้านะฮะและยุงไล่โจมตีฟินิกแมนเขาลงไปนอนฮะ มาครับระเบิดปืนจากอน วีดบัม ที่สิบสามล้านนะฮะยุงไล่โจมตีดาร์กชายเขาติดไม่ยอท้อเรียบร้อยฮะ ก็หมาพ่อบ้านแมนครับ ป้าบไป ยุงไล่โจมตีป้าบ โอเคทีมผมยืนได้นะฮะแล้วแฟดผมไม่มีลูกไฟใช้เพราะว่าโดนหมาพ่อบ้านแมนเขาบล็อกพลังงานนะเลยตีธรรมดาแล้วให้ยุงไล่โจมตียุงเขาตายไปฮะ แล้วระเบิดปืนจากกลไปสิบห้าล้านนะฮะโอ้โหแรงจริงๆยุงตีธรรมดาดาร์กชายลงไปนอนแล้วก็ฟินิกแมนติดสถานะฟอนลงไปนอนนะ แล้วก็สนามพลังครับ มาครับบทเพลงบันดาลใจ turn ที่สองครับตบปาบเรียบร้อยฮะชนะฮะ ทวงอันดับคืนมาได้ฮะอันดับที่เก้านะฮะ อ่ะผมก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับทัตสึมากิ costume นะฮะ มันได้อันนี้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยได้ด้วยนะ อ๋อ ทัดประกายแสง NuTTy มาใช้ก่อนแป๊บหนึ่ง มาวันนี้มันต้องใช้แหละ โอเคครับแล้ววันนี้นะฮะผมก็จะ stream นะฮะ stream ตอนเก้าโมงถึงเที่ยงนะฮะ ประจำวันอาทิตย์ที่ห้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะใครยังไม่กดติดตามนะฮะกดติดตามให้ผมหน่อยนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยในการทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ